ทำอะไรอ่ะ
เสริมหล่อค่ะ
เอาหล่อๆนะ
หล่อๆจะลองดูนะว่าจะเป็นยังไง
เผื่อจะเป็นเมคอัพมืออาชีพ
อันดับแรกนะคะ เราจะต้องทารองพื้นก่อนนะคะ น่าจะได้ขาวใสนะคะ รองพื้นค่ะ น่าจะขาวนะคะเนียนๆนะคะ
ใช้เวลานานไหม
ไม่นานหรอกค่ะ แป๊บนึงนะคะทำไมคางคุณสั้นอย่างนี้ล่ะคะ โอ้โห จะเป็นพระเอกหมอลำนะเนี่ย
อื ม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ อย่าทำหน้าง่วงสิคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ
จะหล่อไหม
เราจะ นี่นะคะ เหมือนโดนตบหน้ามาเลยนะคะเนี่ย
อืม ใช้เยอะเลยหน้าใหญ่
โอ้โห เปลืองเมคอัพมากเลยค่ะ โหนกเยอะจ้ะ เขียนคิ้วได้ไหมคะ
จัดไปเลย แล้วแต่ช่าง
ช่างมันเถอะค่ะตอนเนี้ย
อืม
ต่อไปนะคะ ทาลิปค่ะ แล้วก็ใช้ตัวเดิมเนี่ยนะคะ ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ ทำปากดีๆค่ะ อ้าปากสิคะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ เม้ม <laughs> ทำไมต้องหลับตาลืมตาก็ได้นะคะ
อืม อ้าวรอดูทีเดียว
อุ๊ย เจิดค่ะ
อืม
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เขียนคิ้วได้ไหมคะ เขียนไหมคะ
แล้วแต่ช่าง
ปะแป้งนะคะ
เขียนคิ้วสีแดงป่ะ
ไม่ค่ะ เอาแค่นี้ละค่ะ แล้วก็จะปะแป้งนะคะ ตบแป้งค่ะ
<laughs> โอ้ <laughs> อืมจะหล่อมันเนี่ย
โอ้โห แบบหล่อค่ะ สวยงามมาก ไปทำงานได้จ้า ลืมตาจ้า ยิ้มจ้ะยิ้ม สองนิ้ว สองนิ้ว เอาสวยๆเลยค่ะ
<laughs>
ทำงี้ด้วยค่ะ ทำงี้ด้วยค่ะ